ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่เข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งวันครับที่ผม Nakarin มีดหมอได้ เข้ามานั่งทักทายนะครับนะ เข้ามา พูดคุยนะครับกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางนะ ของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ ก็ที่สำคัญนะครับก็ ที่ได้นำเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับก็จะเน้น มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะที่เป็นส่วนใหญ่นะ โดยพอที่วางไว้นะครับเป็นสลิกาขนาดจิ๋วนะ อาจจะเป็นสลิกาด้ามจำปีก็ดีหรือว่าจะเป็นสลิกาด้ามตัดนะครับนะ ก็มา จะมาให้ท่านได้ชมนะครับก็จะเป็นสลิกาด้ามตัดเล่มนี้นะครับนะที่ผมวางไว้คู่กันนะ ส่วนเล่มนี้นะครับก็จะเป็นมีดเขาเรียกว่ายุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะ ฝักก็ ทำเขาเรียกว่า ในยุคโบราณนะครับนะ ก็มาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับส่วนวางไว้ด้านล่างนะครับที่ เห็นเป็นภาพสิงห์อยู่อันนั้นจะเป็นเสื้อยันนะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับนะซึ่งท่านได้สร้างขึ้น เอาไว้เมื่อปีพ.ศ. 2482 นะ เป็นเสื้อยันที่หาได้ยากนะครับนะ ที่สำคัญก็ อะไรที่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดเทพศาสตรานะครับหรือจะเป็นเรื่องงาแกะนะ พระรูปหล่อนะครับนะ ผ้ารอยเท้าอะไรต่างๆพวกนี้ผมก็ มีทั้งหมดนะครับนะ ก็พยายามจะนำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ เอาละครับวันนี้ก็จะใช้เวลานะครับนะสั้นๆในการทำคลิปนี้นะ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก10 กว่านาทีนะ วันนี้ผมจะ ขออนุญาตนะครับหยิบมีดเล่มนี้นะครับเป็นสลิกาเดี๋ยวขออนุญาตวางดินสอนะครับนะ เอาไว้นะครับนะก็จะมา ไล่ดูนะครับนะมาไล่ดู เรียกว่า มีดเล่มนี้กันนะครับนะขออนุญาตหยิบเลยนะ ขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยนะครับนี่นะเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ นี่ครับเป็น มีมนต์เสน่ห์มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะ เป็นสลิกาด้ามตัดนะครับนะเป็นสลิกาจิ๋วนี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตจะ ซูมให้ท่านได้เห็นรายละเอียดหน่อยนะ นะครับนะมี ถือว่ายังครบถ้วนสมบูรณ์นะครับนะ พูดถึงมีดสลิกาด้ามตัดนี่ก็จะเป็นอีกที่เขาเรียกว่า อีก มีดแบบหนึ่งซึ่งหาได้ยากนะซึ่งหาได้ยากนะครับนะ ก็โดยปกติที่เราเห็นกันอยู่นั้น จะเป็นสลิกาด้ามจำปีนะ นะครับนะก็ซะเป็นส่วนใหญ่ต้องบอกอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวมาชมกันนะก็คือนี่นะครับอันนี้ซูมสุดแล้วนะครับนะต้องการให้ท่านได้ ชมในเรื่องของแหมนะ นี่นะครับนะเป็นแหม79นะครับเป็นมีดสองกษัตริย์เป็นแหม79นะ เอามาให้ท่านได้ ชมกันนะครับนะ ลองดูนะครับหากดูแล้วเมื่อท่าน ติดตรงไหน หรือว่าอยากจะสอบถามนะครับนะ ตรงไหนอย่างไรก็ สามารถที่จะกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 ได้ นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกคำถาม Nakarin มิตรหมอมีคำตอบให้กับท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั่นคือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามเป็นคำตอบฟังดูผิวเผินเหมือนว่าดูจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดี อันนี้ก็จะขออนุญาตเอาไว้นะครับอันนี้ก็ เรียนท่านอย่างนี้นะ ในก่อนที่จะเข้าไปดูในส่วนของภายในก็ อยาก ลองไล่ดูนะครับพาไล่ดูในส่วนของภายนอกนะจะเป็นในเรื่องของแหมรัดนะ แหมไข่ปลายังถือว่าสมบูรณ์นะครับนะ มีดแล้วนี้เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับมีดยุคกลางจะถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2470 เป็นต้นมานะครับนะจนถึงปี 2480 นะ นี่นะครับเป็นมีดยุค นี่นะ งานี้เรียกว่าฉ่ำดีมากเลยนะครับนะเป็นงาดิบๆงาแท้ๆนะ ที่หาได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะงาแบบนี้นะ เอาล่ะพอดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับก็ ลองไปดูในส่วนของภายในนี่นะ นะครับนะ เป็นเสมาใบโพนะครับเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะ เป็นงานศิลปะของช่างสอนนะ นี่นะครับนะเป็นใบโพที่เรียกว่า เป็น ตอนต้นๆของช่างสอนเลยทีเดียวนะ ที่สำคัญก็จะตรงฐานใบโพจะมี3จุดนะครับนะเป็นใบโพที่ เรียกว่า นานๆจะได้เจอนะครับนะใบโพแบบนี้นะ มีความงดงามนะครับนะที่สำคัญนั้น จะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะครับนะ จะเต็มไปด้วยเรื่องของคราบไคลความเก่านะ ลองเข้ามาเยี่ยมชมดูนะครับนะก็ผมเองก็ไม่อยากที่จะไปบอกว่า มีดแต่เล่มนั้นก็คือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะไม่อยากจะไปพูดนะ อยากให้ท่านผู้ชมลองเข้ามาพินิจพิจารณานะ เข้ามาค่อยๆศึกษาเข้ามาค่อยๆสังเกตนะครับนะ ก็ คนที่จะบอกว่าดีผมว่าคงไม่ใช่คนพูดนะ นะครับนะจริงๆมีดทุกเล่มนะครับมีดทุกเล่มนั้นก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการ คัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะ ส่วนท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับก็ ขึ้นอยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะ คงจะไปบังคับกันไม่ได้นะครับจะให้ทุกคนนั้นเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะ มันก็คงยากอยู่นะครับนะเป็นเรื่องธรรมชาตินะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะครับนะ ไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆนะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะนั้นคนจะได้ของดี หรือของไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเลยทีเดียวนะ เอาล่ะครับพอเราดูในส่วนของนะครับนะ ใบนะครับนะ ก็มาค่อยๆสังเกตมาพิจารณานะครับนะว่าเก่ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ สมกับที่ผมได้บอกไปนะครับนะมีดแต่เล่มนั้นผมจะบอกยุคนะครับทุกเล่มนะ แล้วก็จะบอกศิลปะของช่างนะ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ อย่างเล่มนี้นะครับเป็นศิลปะของช่างสอนนะ เป็น มีดในยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ นี่ก็พยายามจะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ก็หลักๆในการที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ3หลักใหญ่ๆที่ผมเคยฝากเอาไว้นะครับ1ก็จะเป็นในเรื่องของ มาพิจารณาถึงความเก่านะ สองนั้นก็จะมา ศึกษาในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะครับนะความเป็นธรรมชาตินะ ว่าเก่า ธรรมชาตินะครับมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ ข้อที่3นั้นก็จะมาพิจารณาถึงความเป็นจริงนะ ก็มาเรียนให้ทุกท่านนะครับได้ ทราบนะครับในการที่เข้ามาเยี่ยมชมนะ ก็คือหากท่านเห็นว่าใช่นะครับนะหรือว่ามีตรงไหนที่คิดอยากจะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะในทุกคำถามมีคำตอบนะครับนะ ตามที่ได้เรียนไปนะ ที่มาดูในส่วนของกันนะครับกันก็ผมก็ได้พูดนะครับเอาไว้แทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะ ส่วนของกันนี่เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับนะอีกจุดหนึ่งนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารต่างๆเช่นเกศาของหลวงพ่อนะครับนะ หรือจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดแล้วก็ผงต่างๆที่จะ หลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้นะครับก็จะถูกบรรจุเอาไว้ ในแกนกลางของกันมีดนี่แหละนะ เมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับนี่ที่ต่างเห็นนะ ปิดด้วยข้างเลยว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับมิลลิมีนะ นะครับไหนก็อันนี้ในส่วนของกันนะ ทีนี้มาดูในส่วนของด้ามนะครับด้ามก็เป็นงาแท้ๆงาดิบๆนะครับนะ มีนาครัดอยู่ตรง กันนะครับนะนี่นะ นี่นะครับนะเรียกว่า มองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยความ เต็มไปด้วยมนต์ขลังว่ากันง่ายนะ นะครับนะก็นาคเรียกว่ายิ่งเก็บนานก็ยิ่ง เงานะครับนะ นี่ตามที่ได้ ให้ท่านได้รับชมนะครับในส่วนปลายด้ามก็ นี่นะครับนะเป็นงาที่ แท้ๆงาดิบๆเลยทีเดียวนะ แล้วก็มีความฉ่ำพอสมควรนะครับนะ มองเห็นลายงาเป็น เหมือนกับลายไม้สักนะครับนะก็ตามที่ได้ดูได้เรียนไปนะครับนะ นี่นะครับนะทีนี้เราก็มาดูในส่วนของฝักบ้างนะครับนะ นี่นะฝักก็ ที่เราเห็นนะครับนะข้างนอกนะก็ ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะ นี่ตามที่ ให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ12กับ14วินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับจะเป็นท่าน ใหม่หรือจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้ว หากท่านชมแล้วเห็นว่าดีนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อ การเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการ กดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านชมแล้ว เมื่อท่านติดตรงไหนนะครับท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็ อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาในตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่ายินดี สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ